น้ำล้นแล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง อ้าว พ้อกันตอนเที่ยงๆ อีกแล้วครับ พร้อมตะหนวดมื้อนี้ พร้อมน้องเปรม น้องเปรมสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
นี่ FC พร้อมแม่บ้านแม่ครัวพี่น้อง
แล้วมี
ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ก๋วยเตี๋ยวน้ำ นี่ นี่เบิ่งของหนวด นี่ก๋วยเตี๋ยวของหนวด ของวลาเด้ ของน้องเปรมเด้ โอ้ ทอดไข่อยู่ ยังทอดไข่อยู่ โอ้ มา มาพี่น้อง กินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงนำกัน ก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยพี่น้อง เนื้อได้เนื้อมาหลายเลย เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อกิน
นี่ไงทอดไข่อยู่
เอา ภาพก็สิบูบาบบูบาบแหน่หน่อย
นี่ไงทอดไข่
พี่น้อง
สวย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 
กะละมังหนึ่ง โอ้ ของน้องเปรมเป็นกะละมังคือกันเลย เอาแบบแห้งพี่น้องนี่ แบบแห้ง แต่ว่าบ่ได้ใส่ซีอิ๊ว แบบขาวๆ เลย
ใส่น้ำซุป
เออ โอ้ ใส่น้ำซุปมันอีกจักหน่อยก่อนซั่น เฮ็ดกินเองพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อ อยากได้หลายกะเอาหลาย เนื้อเปื่อยต้มหม้อหนึ่งเอาโลด นี่
แม่ ปิดให้หน่อย
แม่จะไปปิดนะ
โอ้ หล่น
โดด
เนี่ย ไข่เจียวได้แล้ว
นี่เบิ่งพี่น้อง ไหนน้องเปรมได้ไข่เจียวมาส้ม
ร้อนเลย
ร้อนๆ เลยเหรอ โอ้
เอามาจากเตาเมื่อกี้เลย
เอานี่พี่น้อง ประมาณนี้ครับ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน เป็นก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ โคมหนึ่งเอาโลด โอ้ คือกินเบิด ซอยเด้อหนวดเด้อ ต้องใส่ตัวซอยพี่น้อง ส่งไปส่งมามันหลายโพด หัวบ่โลโก้ เป็นโคมเลยพี่ <laughs> เนาะ อย่าบอกยังไง
ทำไมของพ่อเยอะจังอ่ะ
เออ มันหลายขึ้นเลย ใส่ไปใส่มามันหลายขึ้น
แล้วมีอันนั้นอีกไหมอ่ะ
มีมีมี
มีอะไร
มีลูกชิ้นอ่ะ
กินพี่เด้ลูกชิ้น น้องเดียวบ่
เอาลูกชิ้น
ลูกชิ้นเป็นหม้อเลย เนื้ออีก โอ้ เสียวก็ตากลวด เติมได้ตลอด
นู่นปลามันกินอยู่คนเดียวเลย
เออ ปลาอยู่คนเดียวเลย
พ่อหันกล้องไปหามันหน่อย
เออ นี่ดิ นี่ดิ
พ่อหันกล้องมันไปหามันหน่อย <laughs> มันกินอยู่นั่นแหละ
กล้องบ่อยากไปเลย หันไปแล้วมันบ่อยากไปเลยกล้อง เอามา มาแซ่บๆ กันเลย
ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง ตอนเที่ยง
12 โมง
12 นาฬิกา เขาไม่
2 นาฬิกา 25 นาที
เบิ่งซีมเบิ่งพี่น้อง แซ่บเบิ่ง
แม่ไปปิดเตาแก๊สอยู่ไหน
ได้ได้
เปิดอยู่อะเห็นไหม
ไม่พ่อเติมเอาเด้อ
ไม่พ่อเป็นฐานเลยอะ
<laughs>
ของพ่อเป็นถาดใหญ่ๆเลย
จางอยู่จางอยู่
อืม
เอาพ่อ
นึกว่า
ใส่น้ำตาลอีกมา
นึกว่าเยี่ยม น้ำปลาสูตรโบราณ และทำงานอยู่ที่ก่อสร้าง ปลูกน้ำตาลเหรอพ่อ
โอ้เจ็บ ใส่พริกหลายขวด
เปิดไง เปิดเลย
เตี๋ยวแห้งพี่น้อง อยากได้แบบน้ำก็ได้ น้ำเคมี ส่งเอาเด้อหน่อยเด้อ ก๋วยเตี๋ยว
ยังกินบ่ได้
ตามใจพี่น้อง เนื้อก็แบบหลาย เนื้อหม้อหนึ่งอร่อย <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยมื้อนี้
เบอร์ที่โรงเรียนเป็นนะ ใครอยากได้น้ำตาลมากก็ตักมาก ใครอยากได้น้ำตาลน้อยตักน้อย โอ้โห ของเบนอะตักเป็นช้อนเลย ตักเป็นช้อน
แบบนี้เหรอ
สองช้อนช้อน
เป็นขมเว้ย
เค็มเค็มไหมพ่อ
เกือบเค็ม
ฮะ เมื่อกี้พ่อบอกว่าจางมาก เลยไปให้เอาไปเยอะเลยพ่อ แล้วว่าอร่อยดีนะพ่อ แล้วเส้นมีอีกไหมอะ
เยอะ เยอะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยพี่น้อง
มันตอนมันจุ่มขึ้นเต็มเลย จุ่มขึ้นเต็ม
ใบโหระพาพี่น้อง กินข้าว
จุ่มขึ้นเต็มเลย แล้วอันนี้รอยสักเหรอ สักมาจากที่ไหนเนี่ย
บ้าน
ไม่ได้เป็นสักที่อื่นหรอ แล้วอันนี้ทำแบบไหน แล้วนี่ทำแบบไหน
เข็มที่มอง
เข็มที่มัน เป็นแบบนี้มัน
เข็มเย็บผ้า
ส่งเองกินเองพี่น้อง เป็นหมอเลย
ที่มันเข้าไปเนี่ย
สะใจ
แล้วใส่สีลงไปด้วยใช่ไหม ดีนะที่ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะ ถ้าทำผิดวิธีได้เข้าโรงพยาบาล แล้วเลือดออกไหมตรงนั้น
ออกดิ
เฮ็ดบ่ยากพี่น้อง เป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวมาก่อน ก็เลยเฮ็ดง่าย ว่าแต่มีเนื้อ ซื้อเครื่องคุโรมาครับ ถั่วงอก ถั่วงอกเฮ็ดเองพี่น้อง
มันต้องใช้
เออ
เหมือนหมึกแล้วกัดทิ่มลงไปแบบไม่ต้องลึกมาก
เป็นมีไข่เจียว เจียวไข่กินเอง อร่อยไหม อร่อยไหม บอกได้ที่ด้วย โอ้ย ลืมมาถ้วยตักน้ำซุป
บอกว่าได้ ถ้าจะตักขนาดนี้
ก๋วยเตี๋ยวแห้งก็อยากกินน้ำซุปอยู่ ซดน้ำซุปอยู่ มีค่าบริการได้ไหม มาเอาอีกเด้อ
โอ้ย ขมไปเลยเนี่ย
บ่ไหวบ่ พี่น้อง เนื้อเปื่อยก็จุกๆ เลย อ่ะ น้ำซุป น้ำซุป
โอ้โห อิ่ม
พอบ่
พอแล้ว
อิ่มบ่
อิ่ม
บ่อิ่ม
โอ้ย ขมมันย่านบ่เบิดอยู่
ไปกินของเผ็ด
สิเผ็ดบ่
มา มา มา
พริก 10 บาทใส่เบิดเลย
มา มา
สดน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่หมาบ้านเรา หมาบ้านคนอื่น
โอ้ คักคัก อันนี้ดีมันเผ็ด
ไม่เอาน้ำมาให้กินหน่อย
ติ๋วติ๋ว
นี่
เอ๊ะ
นี่อะไรก็ไม่รู้
น็อตเอ๊ะ
ใส่ลงมา ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ เบิดมา
ฮะ นี่ก็แบบเคลื่อนที่เหรอ พ่อหน้ามัน ของเป้โคตรจืดเลย
ใส่ซอสเนี่ย ซอสมีอยู่ ใส่
ไข่เจียวโคตรจืด เอาลูกชิ้นมาให้หน่อย สามอันเลย ไอ้ สี่อัน สี่อัน
อะไรอ่ะ เอาอันหนึ่งไปก่อน
เอา
มันเบิด เบิดแล้วบ่ลูก เบิดแล้ว
นี่ไง อีกสองอัน
เออ ตักเอา
เอา ตักเอา
เอามันดาบพอ
นี่ ตักน้ำออกให้หมดดิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อยากได้ลูกชิ้น เฮ้ย อะไร อันนี้มันคืออะไรอะ
เนื้อ เนื้อ
ไม่ ไอเหมือนถุงนี้กับไอตรงเนี้ยพ่อ
เครื่องพะโล้
ฮะ
ใส่เครื่องพะโล้ เอา ยังอยู่นิดนึงพี่น้อง ต่อหลังไมค์พี่น้อง <coughs> เอา ผมฝากไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ฝากพี่ต้นน้องไว้ประมาณนี้ สำหรับคลิปกินก๋วยเตี๋ยว ตอนเที่ยง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ จุกๆ เลย พร้อมน้องเปรม <coughs> มักก็กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ขอโทษขออภัยกล้องบืบบาบบืบบาบ ใส่แบบขาถือเอาพี่น้อง คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าพี่น้อง ผมกับน้องเปรม ลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย